สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกับแอมอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะแอมกลับมากับลุคนี้เลยจ้า ต้องขอบอกนะคะว่าการแต่งหน้าในวันนี้เนี่ยใช้งบไม่ถึง พัน บาทนะคะ แล้ววันนี้นะคะแอมใช้ลิปสติกนะคะของ Q Place รุ่นครีมซาตินลิปสติกนะคะ ซึ่งเขาออกมาเนี่ยมีทั้งหมด สิบ เฉดสีด้วยกันนะคะนำมา create ลุคนี้ด้วยนะ ถ้าเพื่อนๆอยากรู้นะคะว่าลุคนี้แต่งง่ายแค่ไหนเราไปเริ่มกันเลยจ้า กลับมาหน้าสดกันอีกแล้วนะจ๊ะอ้าววันนี้นะคะจะขอเริ่มนะคะด้วยนี่เลย ซี ซี Cream นะคะของ twelve plus นะคะ ตัวนี้เนี่ยพื้นเขาจะเป็นสีเหลืองนะคะเราคือทาแล้วหน้าไม่ drop นั่นเองนะ ก็จะทาไปนะจ๊ะบีบเพิ่มมานะคะ ใช้เป็นคอนซีลเลอร์ด้วยนะ ตัวนี้ใช้ดีมากราคาไม่แพงนะคะ อยู่ที่หนึ่งร้อยสิบเก้าบาทนะ ในวสันต์แอมแบบหยิบใช้บ่อยมาก ต่อมานะคะจะมาต่อด้วยนี่เลยค่ะ Essence นะคะ เป็น Eye Pencil นะคะ จะเป็นสีเงินแบบนี้นะ ตัวนี้ไม่แพงนะ เก้าสิบเก้าบาทนะคะแอมไปซื้อมาจากในร้านบูธนะคะ ก็นำมาทำเป็นไฮไลท์นะ แก้มนะคะ แอมจะเลือกใช้เป็น Q Paint นะคะ ครีมซาตินลิปสติกนะ เบอร์ที่แอมใช้นะคะ จะเป็นเบอร์ เอส ห้า นั่นเองนะ จะเป็นสีออกส้มๆนะคะ ก็แต้มไปนะ แล้วก็แตะไปบริเวณหน้าแก้มนะคะนำมาทำเป็น blush นั่นเองนะ ตัวนี้เขาจะอยู่ติดนานมาก แล้วสีเขาจะชัดมากนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็นำมาใช้แทน blush ได้นะคะ ส่วนแป้งนะคะ วันนี้จะเลือกใช้เป็น Native บี บี ยู วี Powder นะคะ ก็นี่เลย <laughs> ตัวนี้นะใช้มาตั้งแต่แบบอยู่มหาลัยแล้วนะคะ คือเป็นของที่ใช้จนแบบหมดไปไม่รู้กี่กระปุกแล้วอะ คิ้วนะคะ วันนี้แอมจะเลือกใช้เป็นดินสอเขียนคิ้วของไดโซะนะคะ ตัวนี้นะ หัวเขาแบบเล็กนะคะ แล้วก็เขียนง่ายนะ สีสวยด้วยนะคะ จริงๆดินสอเขียนคิ้วของไดโซะเป็นดินสอเขียนคิ้วที่ดีนะแล้วก็แบบราคา หกสิบ บาท คือแบบใช้ดีแล้วก็ถูกด้วยนะ มาถึงขั้นตอนการเขียนตานะคะ ก็จะใช้นี่แหละ Essence ตัวเดิมนะคะ ก็เขียนไปนะคะ บริเวณหัวตานะ แล้วก็เขียนไปบริเวณเปลือกตานะคะ แล้วก็จะมาต่อนะคะ ด้วย bronzer ของ เอ็น วาย ซี นะ ตัวนี้นะคะ แอมซื้อมา สองร้อย นะ จะทาไปนะคะ บริเวณหางตานะ มาต่อกันที่อายไลเนอร์นะคะ วันนี้จะเลือกใช้เป็นของ Miss T นะคะ รุ่น Maxi Black นะ ก็เขียนไปนะ เส้นบางๆ แค่ปลายตานะคะ มาสคาร่านะคะวันนี้แอมเลือกใช้เป็นของ Mistine นะรุ่น Big Eye นะคะ ตัวนี้เนี่ยเป็นแบบมาสคาร่าตัวโปรดแอมเพื่อนๆ ถ้าดูของแอมบ่อยนะจะทราบเลย คือแบบราคาแบบ แปดสิบเก้า บาทเองนะคะ ยาวมาก ขนตานะคะจะเลือกใช้เป็นของบอกต่อนะเบอร์ บี ที ศูนย์สอง นะคะ ถ้าใครไม่อยากติดขนตาลุคนี้ไม่ต้องติดก็ได้นะคะ แต่ว่าแอมรู้สึกว่างบมันเหลือไง ก็เลย <laughs> อยากติดนิดนึงนะจ๊ะ กาวติดขนตานะวันนี้จะใช้เป็นของ Birthday นะราคา ยี่สิบ บาทนะคะ ตัวนี้เป็นตัวที่แอมใช้มานานมากๆแล้วนะคะแล้วก็แบบดีนะคือแบบติดทนจริงอะไรจริงอะ จะมาขอลง bronzer นิดนึงนะคะ ก็ของ เอ็น วาย ซี ตัวเดิมเนาะก็จะปัดไปนะคะ วันนี้นะคะแอมจะเลือกใช้เป็นลิปสติกของ Q Press นะคะครีมซาตินลิปสติกนั่นเองนะคะ ซึ่งสีที่แอมจะใช้นะคะเป็นสี เอส ห้า นะ เป็นสีออกส้มๆนะคะ ซึ่ง Q Press นะคะเขามีออกมาทั้งหมด สิบ เฉดสีด้วยกันนะคะ เดี๋ยวแอมจะ swatch ให้ดูนะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยขอบอกก่อนเลยว่าให้ลุค matte นะคะ แต่ว่าให้ความชุ่มชื้นนะคะ ซึ่งมีสารสกัดนะคะ จาก avocado oil นะคะ mango butter นะคะ แล้วก็ hyaluronic acid นั่นเองนะคะ ซึ่งให้ริมฝีปากเนี่ยดู matte นะคะแต่ว่าสีเนี่ยติดชัดทนนานตลอดวันนั่นเองนะคะ อืม ดูสิคือแบบสีสวยมากเลยนะ ซึ่งนี่เลยแอมก็จะใช้นะคะเป็นสี เอส ห้า เนาะ ก็จะทาไปนะคะบริเวณริมฝีปากนะ ลิปสติกรุ่นนี้นะคะ ราคาเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทเองนะ ซึ่งถือว่าแบบไม่แพงเลยนะคะ แล้วก็เขาเนี่ยมีถึง สิบ เฉดสีนะคะ ให้เพื่อนๆได้เลือกลอง โอเค ลุคนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตไปทำผมแป๊บหนึ่งนะคะ แล้วเดี๋ยวกลับมาจ้า โอเคค่ะ หลังจากหนีไปทำผมมานะคะ ก็จะได้ลุคออกมาประมาณนี้นะคะ แล้วจริงๆแล้วเนี่ยเครื่องสำอางทุกอย่างที่ใช้ในคลิปนี้นะคะ เราสามารถนำไป create ลุคอื่นได้เช่นกันนะคะ ก็หวังว่าเพื่อนๆคงจะชอบนะคะ ถ้าเพื่อนๆอยากให้แอมทำคลิปแบบไม่เกิน หนึ่งพัน อีกก็คอมเมนต์มาบอกกันนะจ๊ะอ่ะตอนนี้นะคะแอมมีแฟนเพจแล้วนะคะ ชื่อว่า Amy Kitiya นะคะ ชื่อเดียวกับใน YouTube เลยจ้า แล้วก็มี Instagram นะคะ ชื่อว่า makeup underscore amy นะคะ ก็ฝากเพื่อนๆติดตามกันด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ขอบคุณที่ติดตามนะคะ